ว่าก็เจราจาเขาสิสิ่งเดียวที่เขาต้องทําให้ได้นะครับจะต้องไม่สร้างมลพิษให้กับประชาชนถ้าเขาทําได้ก็จบนะครับถ้าเขาทําไม่ได้ก็ต้องทําให้ได้ไม่งั้นก็เปิดให้ไม่ได้ก็แค่นั้นเองนะครับนี่คือปัจจัยหลักเลยเพราะสิ่งที่รัฐบาลของพริอกประยุทธ์ปิดในสมัยนั้นก็เพราะประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะครับได้รับความเสียหายได้รับการบาดเจ็บล้มตายจากการป่วยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น การเจราจาแล้วก็เป็นง่ที่ดีรัฐบาลโอเคม,มีมีทองที่เหลืออยู่ในสายการผลิตโอเคให้ออกก็จ่ายสินใหมายทดแทนมานะก็โอเคก็เซมเซมอ่ะได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนั่นหมายควาว่าเรื่องเหมืองทองอัคาราจบสวยไหมไงันนี้จบสวยนะฝ่ายต่อต้านที่เอามาต่อต้านโอ้ยไทยต้องเสียเงินค่างโง่สี่หมื่นห้าหมื่นล้านบาทไม่จริงเลยบอกว่าพลเอกประยุทธ์จะต้องรับผิดชอบนะบอกว่าจะรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวพลเอกประยุทธ์ต้องรับผิดชอบสิก็ไม่ต้องรับผิดชอบ เพราะตอนนี้อบริษัทที่มาฟ้องก็อยากเปิดแ,แล้วก็โอเคเปิดก็ได้แต่เปิดอย่างมีเงื่อนไขนะมีเงื่อนไขว่าจะต้องไม่สร้างปัญหานะไม่สร้างความเดือดร้อนนะจะต้องทําทุกอย่างให้มันถูกต้องสวัสดีครับมาพบก,กับผมเทสศักดิ์จิมกิตวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของเมืองทองอัครานะฮะก็เริ่มมีข่าวดีเรื่องของเมืองทองอัครราผมอ้างอิงจากเมนเเจอร์ฮะเขาบอกว่าเมืองทองอัครากําลังจะได้คอยุติแบบบินวินทั้งสองฝ่ายจากการที่บริษัทคิงเกสคอนโซรีเดเกตจำกัดนะฮะประเทศออสเตรเลียซึ่งเป็นบริษัทแม่ของบริษัทอัครร l ลิส รีซอสเสร็จจำกัดมหาชนผู้ถือสัมประธานบัตรเหมืองทองแร่ทองคําชาตรีนะฮะครอบคลุมพื้นที่จังหวัดพิจิตรพิจุโลกและเพชรบูร์นะครับได้ยื่นเรื่องสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศฟ้องร้องประเทศไทยนะใช้คําสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับหรือคอส,อคอสชอ ตามมาตรา44ระง,งับนะครับตั้งแต่กระบวนการผลิตการต่อใบอนุญาตประกอบโลหะนะครับรมแห่แร่ทองคำและการสำรวจการต่ออายุประธานบัตรเหมืองแร่ทองคำจนนำไปสู่การปิดเหมืองทองคำตั้งแต่วันที่1มกราคม2560เป็นต้นมาโดยระหว่างการเข้าสู่นะะกระบวนการอนุญาตโตตุลาการ ตามที่บริษัทคิงเกตและบริษัทอักราก็ได้พยายามเข้าหารือกับทางรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์และดัมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมเพื่อหาทางออกในเรื่องนี้แต่ก็ไม่สําเร็จนะครับเพราะต่างฝ่ายต่างถือหลักฐานที่แตกต่างกันโดยเฉพาะรัฐบาลไทยทําทุกอย่างเพื่อปกป้องชีวิตและสุขภาพของคนไทยไม่ต้องเผชิญกับมลพิษที่เกิดจากกระบวนการทํางานของเหมืองทอง รัฐบาลมีหลักฐานเหตุผลเพียงพอที่จะใช้มาตรา44ปิดเหมืองทองอักราเป็นการชั่วคราวแต่ยังเปิดโอกาสให้บริษัทอัคราสามารถยื่นขออนุญาตในการดําเนินการรัฐบาลมีหลักฐานเพียงพอในการใช้ม44ปิดอักราเป็นการชั่วคราวแต่ยังเปิดโอกาสให้บริษัทอัคราสามารถยื่นขออนุญาตในการต่อได้แต่อัครา กลับไม่เคยยื่นมาก่อนขณะที่บริษัทอัคราก็ยืนยันว่าไม่ได้ทําผิดกฎหมายเกี่ยวกับการกระทําทั้งหมดในเรื่องเหมืองแร่นะครับพรบรป่าไม้พรบรสิ่งแวดล้อมและเรื่องของสุขภาพประชาชนที่อยู่รอบๆเมืองเหมืองของอัคราโดยอ้างอิงเอกสารที่เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่เหมืองทองอัคราได้ดาเนินการตรวจสอบทุกครั้งควบคุมควบคู่กับกรมอุตสาหกรรมพื้นฐาน และการเหมืองแร่หรือกอพอรนะครับกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับนายวิศนุทัพเที่ยงอธิบดีกรมนะครับอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่นะครับได้มีการระบ,บุว่าขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการเจรจาและเป็นแค่การเริ่มต้นแต่บอกได้ว่ามีแนวโน้มที่ดีซึ่งจะต้องพยายามทําให้ดีที่สุดแต่บอกไม่ได้ว่าจะจบอย่างไรและจบเมื่อไหร่ ต่างฝ่ายต่างมีเจตนาที่ดีนะครับต้องพยายามทําให้ดีที่สุดหรือที่พูดกันว่าไม่ให้เสียค่างโง่ับขณะเดียวกันรัฐบาลไทยได้รอนุญาตให้บริษัทอัครานํากากตะกอนประกอบด้วยทองคำครประมาณ4,750ออนเงิน34,800ออนรวม42,550ออนซึ่งเกิดจากกระบวนการแยกแร่ที่ตกค้างอยู่ในสายผลิต หลังจากที่เหมืองถูกคำสั่งระงับออกไปขายได้แหล่งข่าวจากทางเนียอบัฐบาลบอกว่าเหมืองทองอาัคาราเข้าสู่กระบวนการเจราจาปณีปนอมซึ่งทุกอย่างมีแนวโน้มที่ดีขึ้นและประเทศไทยไม่เสียเปรียบแน่นอนจากการเจราจาทำให้รู้ว่าบางเรื่องเป็นเรื่องความเข้าใจผิดที่ทางบริษัทคิงเกสนะครับเข้าใจวัฒบาลไทยกลั่นแกล้งแต่เมื่อพูดคุยกันแล้วก็ทำให้เข้าใจตรงกัน แต่ที่ห่วงก็คือเพียงแค่มีกระแสะสัมษณ์บับิกตูจะอนุญาตให้เหมืองทองคาชาตรีดําเนินการต่อไปปัญหาที่จะมาก็คือจะเกิดการประท้วงของประชาชนที่ต่อต้านเหมืองทองอักราว่าเป็นการทําลายสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของชุมชนจะออกมาเคลื่อนไหวทันทีขณะที่ประชาชนอีกกลุม่มนึงนะครับที่อยู่บริเวณเหมืองทองอักรา,าต้องการให้เหมืองทองเปิดดําเนินการได้เพราะเชื่อว่าทําให้ประชาชน กลุ่มนี้สามารถลืมตาอ้าปากได้มีงานทำมีไรายได้ท่ามกลางวิกฤตโควิด1 9ที่กำลังระบาดขึ้นและพวกเขากำลังจะอดตายจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนี่คือปมปัญหาใหญ่ที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ต้องแบกรับท่ามกลางกระแสข่าวหรือว่าเมืองทององกาต้องเปิดให้ได้และต้องจับตาดูว่าจะมีทุนไทยเข้าไปร่วมหรือไม่นี่คือคือบทความแล้วก็เป็นข่าวนะครับที่เมนเจอร์นำมาเสนอก็ต้องยกเครดิตให้กับเมนเจอร์ ผมนําเรื่องนี้มาให้กับหุ้นส่วนหุ้นส่วนถ้าจํากันได้ผมเคยเรียนไว้แล้วว่าเรื่องนี้เนี่ยเหมืองทองอักคราประกรันแรกมันยังไม่จบนะครับอัคราเนี่ยนะครับหรือคิงเกตเนี่ยเขาไปฟ้องอนุญาโตตุลาการในการฟ้องอนุญาโตตุลาการเขาได้รับเงินจากเงินประกันบริษัทประกันที่เขาทําประกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ที่สําคัญก็คือเขาฟ้องและเขาพร้อมจะเจราจาในคาฟ้องเนี่ยเขาฟ้องว่าพร้อมจะเจราจากับประเทศไทยนะประเทศไทยโน่นนี่นั่น ผมก็เรียนในเชิงงานสังเคราะห์ว่าก็เจราจาเขาสิสิ่งเดียวที่เขาต้องทําให้ได้นะครับจะต้องไม่สร้างมลพิษให้กับประชาชนถ้าเขาทําได้ก็จบนะครับถ้าเขาทําไม่ได้ก็ต้องทําไม่ได้ไม่งั้นก็เปิดให้ไม่ได้ก็แค่นั้นเองนะครับนี่คือปัจจัยหลักเลยเพราะสิ่งที่รัฐบาลของพริอกประยุ์ปิดในสมัยนั้นก็เพราะประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะครับได้รับความเสียหายได้รับการบาดเจ็บ ล้มตายจากการป่วยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการเจรจาแล้วก็เป็นแง่ที่ดีรัฐบาลโอเคมีมีทองที่เหลืออยู่ในสายการผลิตโอเคให้ออกก็แต่กระจายสินใหม่ทดแทนมานะก็โอเคก็เซมเซมอ่ะได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนั่นหมายความว่าเรื่องเหมืองทองอัคาราจบสวยไหมไงั้นนี่จบสวยนะฝ่ายต่อต้านที่เอามาต่อต้านโอ้ยไทยต้องเสียเงินข้างโง่สี่มืห้ามือล้านบาทไม่จริงเลยบอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะต้องรับผิดชอบ นะบอกว่าจะรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวพลเอีประยุทธ์ต้องรับผิดชอบสิก็ไม่ต้องรับผิดชอบเพราะตอนนี้อบริษัทที่มาฟ้องไม่อยากเปิดแต่แล้วก็โอเคเปิดก็ได้แต่เปิดอย่างมีเงื่อนไขนะมีเงื่อนไขว่าจะต้องไม่สร้างปัญหานะไม่สร้างความเดือดร้อนนะจะต้องทําทุกอย่างให้มันถูกต้องถ้าทําทุกอย่างให้มันถูกต้องนะครับไม่มีปัญหาทําทุกอย่างไม่ให้เกิดความเดือดร้อนกับประชาชนก็จบถ้าเกิดมีความเดือดร้อนกับประชาชน มีปัญหากับประชาชนนะครับก็ไม่จบก็ไม่สามารถดําเนินการได้นะครับก็เปิดต่อไม่ได้แค่นั้นเองตอนนี้มีเกิดอะไรขึ้นตอนนี้มันมีการเจรจากเกิดขึ้นมีการตกลงกันเกิดขึ้นหาข้อยุติกันเกิดขึ้นแนวโน้มมันจึงดีขึ้นที่ผ่านมาผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอดเรื่องเหมืองทองเนี่ยมันมีหลักเหตุมีหลักผลมีที่มาและก็มีที่ไป หลักเหตุและผลที่มาที่ไปเหล่านี้เนี่ยนะจึงจำเป็นจะต้องอธิบายนะครับแล้วก็ผมได้อธิบายเชิงวิเคราะห์อธิบายเชิงสังเคราะห์ให้หุ้นส่วนทราบว่าทางออกเป็นอย่างเนี้ยและตอนเนี้ยมาบอกคือสิ่งที่สื่อเขารายงานคืออะไรคือผลน้องมันในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองนะครับว่าทํา,าการเจรจาการเมืองการปกครองเจรจา,ารไปแล้วผลออกมาเป็นอย่างเนี้ยโอเคแฮปปี้ตอนนี้เหลือขั้นตอนสุดท้ายอคาไลจะต้องไปแก้ ไม่ให้เกิดความเดือดร้อนกับประชาชนในพื้นที่ถ้าเขาแก้ได้ก็โอเคเขาแก้ได้ก็เปิดไม่ได้ก็แค่นั้นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทอศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ เพราะอง์ทรงผ่านพบน้ำพระไทยดังน้ำทิพย์ปริบโรลฟื้นดินดานแหล่งน้ำไม้งามเต็มป่าไม้น้ำรอดพาพมน Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn สำหรับผู้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง u t u b e นะฮะทั้งดับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งใต้คลิปแล้วก็ทาง u t u b e เรานอกจากจะมีช่งชองวิหกนิวแล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่องวิหกถามนะครับส่วนทาง a c e b o o k นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของเพจเทอร์สัก์เจมกิจวัฒนาแล้วก็วิหกนิวส์นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการ กดกระดิ่งนะถ้ากดไลฟ์นะครับถ้ากดกระดิ่ง,รรงตรงบริเวณนคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์นะฮะของวีหก,ก็สามารถเข้าได้นะฮะวีห v6 หนวครับ